ในข้อ หก นะครับบอกว่าวิชัยเดินทางจากเพชรบุรีกลับไปเยี่ยมบ้านซึ่งเป็นระยะทาง แปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ขับรถด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาขับรถ ก็เอาระยะทางเป็นกิโลเมตรหารด้วยอัตราเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นหน่วยก็จะออกมาเป็นหน่วยชั่วโมง หน่วยเวลาจะเป็นชั่วโมงนะครับ ศูนย์ศูนย์ตัดไปก่อน แล้วก็เอาแม่สามตัด ได้สาม ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดส่วนสามชั่วโมง ก็คือเก้าเศษหนึ่งส่วนสามชั่วโมง หนึ่งส่วนสามชั่วโมงก็คือยี่สิบนาทีเก้าชั่วโมงยี่สิบนาที แต่ว่าเขาไม่ได้ขับรถรวดเดียวนะครับเขาก็พักไประหว่างทางนะครับ ซึ่งพบว่า ระยะเวลาที่พักระหว่างทางเนี่ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในการขับรถ เวลาพัก อีกเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาขับรถ โจทย์ถามว่า ใช้เวลาทั้งเดินทางแล้วก็พักรวมกันเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาไปทั้งหมด ทั้งเวลาขับรถแล้วก็เวลาพักนะครับ ตรงนี้มันของเวลาขับรถแปลว่าเวลาขับรถถือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ใช่ไหมครับ รวมเวลาพักอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาที่ใช้ทั้งหมดก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาขับรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนร้อย ของก็คูณเวลาขับรถก็แทนที่ลงไป ยี่สิบแปดส่วนสาม ชั่วโมง ยี่สิบห้าตัดได้ห้าได้สี่ สี่ไปตัดได้เจ็ด เจ็ดห้าสามสิบห้า สามสิบห้าส่วนสามชั่วโมง สิบเอ็ดเศษสองส่วนสามชั่วโมง สิบเอ็ดชั่วโมงกับอีกสองส่วนสามชั่วโมง ก็เป็นสิบเอ็ดชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาที ใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเอ็ดชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ มันเทียบอยู่กับเวลาขับรถนะครับดังนั้นเวลาขับรถก็มองว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมเวลาพักอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาขับรถ นั้นเวลาทั้งหมดก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ